Good morning. ทำอะไรคะ โยคะเหรอคะ
สูดอากาศบริสุทธิ์
เริ่มขนของละ สวัสดีครับพี่พามเช้านี้เดินทางอีกแล้วนะลูก ผมเพิ่งคุ้นชินกับที่นี่เองนะครับ
ฮัลโหล
ทำอะไรคะ
เก็บของค่ะ
เหงาเหงาฮัลโหลอืมทอดอารมณ์
ทอดอารมณ์สุกหรือยัง
พี่พาม <laughs>
Take the next left onto State Street.
ไปเอาเร็วทอดฮุกแล้วเร็ว
คนนี้ ที่เรา
ไว้
นิดนึงเขาต้องไปหาราคากุ้ง
อ่ะกุ้งไม่มีราคา
หรอคะซื้ออะไรมาบ้างคะเนี่ย
ค่ะ ได้กุ้งได้ปลาได้ผัก ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผักค่ะ เดี๋ยวนะคะ
เมื่อกี้เราเลยขอบเขตออริกอนมาแล้ว อันนี้เราเข้าเขตอะไรแล้วคะแม่
แคลิฟอร์เนียค่ะ
แคลิฟอร์เนีย ไปกันต่อ เก้านาที จะถึงที่พักที่มอนทช ให้ดูวิวก่อนนะคะทุกๆคน มันสวยมากจริงๆนะ ฝุ่นเราอยู่ไหนแล้วคะ
ไม่รู้ รู้แต่ว่า ถนนตะกุกตะกักมาก
เขาเรียกว่าอีโลโครเคลค่ะ
Quarters of a mile. In six hundred feet, your destination will be on the left.
เก่งมากเลยฝุ่น เดี๋ยวเอารถเข้าไปแล้วก็ปิดประตูด้วยนะ เขาบอกให้ปิดประตูด้วย
โอ้ยไม่รู้ว่ามันสูงขนาดเนี้ย กลัวความสูง
เป็นห้องอีกห้องหนึ่ง สำหรับของแม่ เป็นห้องแยกเลย ห้องน้ำใหญ่ มีที่อาบน้ำเรียบร้อย ห้องสะอาดมาก ซึ่งมองออกไปจะเป็นห้องด้านนู้น ถึงแล้วจ้า บ้านหลังที่สองของเรา ตอนนี้เราอยู่ที่ แคลิฟอร์เนีย
เออ
แคลิฟอร์เนีย
ขอไอ้กระบะทรายผมหน่อยมันน่าจะใหญ่
ค่ะ
ถามถามดูอะไร
โอ้ ตรงนี้ก็มีห้องน้ำ โอ้ โอเค gotcha
ลืมหาที่วางกระบะ
เอ่อวางในห้องน้ำนู้นก็ได้เพราะว่ามันใช้ไม่ได้ ห้องน้ำหรือว่าแถวๆไหนก็ได้ ว่ายังไงคะมา
กำลังออกกำลังกายอยู่สลักเพชร อายคนอายคน
ตอนนี้พาม่ามาอยู่ที่ทุ่งหญ้าสวรรณา
สูงกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่เนี่ย
ขับขึ้นมาเสียวแปรบเล็กเดียว
นึกว่า
ตอนแรกมันมีห้องอีกห้องนึงแต่ว่า ตัดสินใจให้อาม่ามานอนด้วยกันดีกว่า ห้องครัวนะคะ ใหญ่บึ้งไปเลยค่ะ ห้องนั่งเล่น ห้องกินข้าว อันนี้เดี๋ยวจ๊อบกับฝุ่นนอนนี่ เพราะจริงๆแล้วอาม่ามีอีกห้องนึงแต่ว่าอยากให้อาม่ามาอยู่ด้วยกันมากกว่า เราจะออกไปดูวิวข้างนอกกันนะคะ
ลมแรงมากเลย ต้องระวังนะหล่นลง
อะ นี่เป็นการ ปอกแบบใหม่เหรอคะแล้วเวลากินทำไงคะเนี่ย
ค่ะแบบ นี่ค่ะก็ดึงจากตรงนี้มานะคะเนี่ยดึงจากตรงนี้มา
อ๋อดึงขึ้นมาเลยอ๋อแล้วก็กินเลยเอาดึงให้ลูกฝุ่นชิมดูสิคะ
ลูกฝุ่นดูสิคะหวานไหมคะ
แกนเหรอแม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะเนื้อมันแกนมันตัดออกมา
โอเค
เปรี้ยวหรือหวานคะ ใช้ได้อยู่นะมะ
หวาน confirm ปุ๊
อ๋อ ผมไม่ตกใจนะ
กลัวกลัวแก๊สอยู่
โอเคนะ
โอเคได้แล้วจริงๆแล้วอ่ะปิดแล้ว
ยังยัง
ยังเหรอ
เขาเรียกว่าดงอีกสักนิดนึงอ๋อเข้าช้อนส้อมมา
เอาช้อนเหรอทัพพี
ช้อนส้อมลูก ส้อมส้อม
เมื่อกี้ไม่บอกช้อนส้อม
จดซ่อม โอ้โหไหนไหนเปิดนี่
ยังไม่แห้งเลยอีกนิดนึง
นี่หุงยังไงอ่ะแม่
ไม่บอกเดี๋ยวปล่อยให้งง
นั่งมองชมวิวเหรอลูก อยู่แคลิฟอร์เนียแล้วครับ โอเค พัมกินตอนนี้พัมกินอยู่ที่ แคลิฟอร์เนีย
บอกเขาไปสิออกมาจากตรงไหนติดซอกเมื่อกี้
ผมติดซอกตรงไหนครับลูก เอาอาม่า อาม่าเป็นยังไงบรรยายวิวสิจ๊ะ
โอเควิวสวยมากค่ะสวยแต่ตอนขึ้นมาก็โอเคใจปั๊ม
อือหือ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆค่ะ นะคะ
โอเค
นี่เราก็จะไปหาจุดอันนี้กันค่ะ จุดที่จะนั่งที่เขาบอกว่ามันมันเขาเรียกว่าอะไรจุดเช็คอินนะคะ เขาบอกว่าเนื้อที่ของเขาเท่าไหร่เนี่ย